คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ในการ สำรวจแนววางท่อประปานะครับ สิ่งที่ เราจะต้องคำนึงถึงนะครับ ในโครงการนะครับ มันก็มี1แนวเขตที่ดินคือหลักโฉนด 2เสาไฟฟ้า 3ท่อเมนประปา แล้วก็มา4ครับ ท่อระบายน้ำนะครับท่อระบายน้ำคือแล้วท่อระบายน้ำตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นปัญหาเล็กน้อยที่มองไม่เห็น แต่ว่าก็จะเป็นปัญหาใหญ่มากครับ เพราะบางโครงการเนี่ย ไม่ได้คำนึงถึงสาธารณูปโภค เทถนนชิดรั้วบ้างนะครับเสาไฟลงไม่ได้บ้างนะครับ ประปากับเสาไฟอยู่แนวเดียวกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ตอนนี้กำลัง หารือกันนะครับ เรื่องแนว ประปาแล้วก็เสาไฟฟ้า นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ส่วนเรื่องการวางท่อขยายเขตที่ โครงการต้องคำนึงถึงนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นออกแบบนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นก่อสร้างนะครับอันนี้ตอกเสาเข็มนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
Love who you really are.